ป้า ตามสาวผู้ไทยจะพาไปบึง สาวผู้ไทยจะพาไปดูอันนึงอันดอกเด้อจ้ะ ขี่จักรยานลงมาหมอ มันจะเป็นทางชันค่ะ ถีบจักรยานลงมาหมอโอ้ยมองที่สาวผู้ไทยอยู่นะ บ้านที่สาวผู้ไทยอยู่สามีอยู่เนี่ย มึงเด้อสาวผู้ไทยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศดีดีจ้ะมื้อนี้นะแดดคักแดดแน่ มองที่อยู่เนี่ยมันมีอะไรมันมีอะไรเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาไปเบิ่งเด้อไม่ได้มานานหลายเดือนแล้วจ้า ไปแต่ทางอื่นเลาะแต่ทางอื่นโป่งแต่ทางอื่น เด้อมื้อนี้สิพามาเลาะมาเบิ่ง ที่สถานที่ท่องเที่ยว ที่อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆบ้านนี่เองไม่ได้ไกลเลยจ้าป้าได้ยินเสียงอยู่ป่ะจ้ะ ได้ยินเสียงบ่ เสียงเสียงได้ยินเสียงบ่ โอ้ยเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำได้ยินเสียงอยู่ปะจ้า พามาเบิ่งน้ำตกนั่นเอง ดินน้ำได้สบายๆเลยได้มื้อนี้นะ สามารถดินน้ำได้เลยโอ้น้ำตก น้ำตกน้ำตก พามาเบิ่งน้ำตกคนจ้า โอ้ยเป็นตะดินนะจ้าโอ้ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา น้ำตก น้ำตกที่เมืองเมืองไก่ยุงบีโอ้งามมันบ่จ้ะโอ้ยน้ำใสอะ น้ำใสพอดีดิ้นเลยอะ น้ำใสน่าเล่นมาก เขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง ให้นั่ง รับลมรับ รับนั่งฟังเสียงน้ำจ้ะ เบิ่งนะจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สับพุทธให้เบิ่งนี่จ้ะเขาจะทำเป็นพักๆเด้อ เขาซีเอสเป็นพักๆมันเป็นน้ำไหลลงมาหนึ่งพักสองพักสามพัก สี่พักห้าพักหกพักเจ็ดพัก เจ็ด เจ็ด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 ขั้นจ้ะบันไดเจ็ดขั้นมองนี้ มันจะเป็นอ่าหิน หินเรียบจ้ะตรงเนี้ยเล่นน้ำได้ตรงเนี้ยเล่นน้ำสะดวก ตรงนี้ก็จะเป็นหินนิดหน่อยเล่นน้ำได้เหมือนกันแต่ส่วนมากเขาจะเล่นตรงนี้ โอ้คักแท้จ้ะงามงามงาม อ่าน้ำตกกำลังสวยเห็นไหมเนี่ย นี่คือน้ำตกที่อยู่ใกล้บ้านพามาเบิ่งน้ำตกมื้อนี้โอ้ มื้อนี้อากาศร้อนดินน้ำได้เด้อจ้ะนี่ ลงไปดินน้ำตกได้จ้ะ อากาศดี เราก็มากับจักรยานคู่ใจ ถีบมาจักรยานคุณเจอมื้อนี้พักผ่อนจ้า มื้อนี้พักผ่อนก่อนซักผ้าซักอะไรทำงานบ้านวนไปเพราะว่า แขกผู้มาเยือนครึ่งกลับไปเมื่อวานตอนเย็น วันนี้เราก็ว่างพักผ่อนทั้งวันซักผ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ถีบจักรยานออกมาเนี่ยจากสองคนตายาย สาวผู้ไทยออกมาก่อน คุณชายนั่ง อยู่ข้างในอยู่จ้ะเดี๋ยวตามมาทีหลังเรามาก่อนโอ้ยงามเด้ อากาศเย็นเย็นจ้ะ นี่คือน้ำตกน้ำตกอ่ะ เบิ่ง
จ้า มันจะเป็นขั้นบันได ขั้นบันไดลงมาจั่งซี้จ้า มันจะเป็นขั้นเป็นขั้น มันจะเป็นฝายนั่นเลยจ้า ฝายเล็กๆกั้นน้ำ กั้นน้ำมิให้มันไหลลงไปแรง ให้มันไหลเป็นพักๆลงมาแต่ง ให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม เราก็เล่นน้ำลงไปว่ายน้ำ ลงไปลอยน้ำเข้าไปอ่าง อ่างแบบว่า อ่างน้ำวนแบบนี้จ้ะ ธรรมชาติเลยนี่ เออ จริง คิดความคิดของสถาปนิกคักอีหลีจ้ะ เย็นเย็นสาวผู้ไทไปตลอดจ้ะ หม้องนี้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ อยู่ไกลบ้านเนาะ ขี่จักรยานไปตามรถหรือเดินไปประจำจ้ะ มันเป็นน้ำตกที่มองเบิ่งก็เย็นเย็นเด้ คนไปนั่งกินข้าว คนไปปิกนิก คนไปนั่งเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มเป็นหมู่หลายหลายจ้ะ ช่วงนี้มันจะเป็นหน้าร้อนน้ำก็จะไม่เยอะขนาดนั้นหรอก หน้าหนาวน้ำไหลจ้ะ หน้าหนาวจะมีหิมะเนาะ หิมะงามงาม
โอ้มาทีไร มาที่เลอมาเธอเลอกะงามงามน้ำตกมองนี้อะจ้า แล้วยินเสียงอยู่ป่ะจ้าอ้าวฟังเสียงสาวผู้ไทยพร้อมกับเสียงเสียงน้ำตกเนาะ น้ำตกแห่งนี้ ช่วงนี้น้ำกะพอดีดินพอดีดินจ้าน้ำอ่ะพอดีดินพอดีอ่ะเฮาลงไปอันดินน้ำได้จ้าร้อนฮ้อน ฮ้อนแล้วคนก็มีได้จ้า เป็นอีหยังที่ดินลงไปดินได้สบายๆเลยจ้าคนไม่เยอะจะชอบ คักจ้าบรรยากาศเป็นใจมื้อนี้ฮ้อน แดด แดดสุดยอดเลยจักองศาบุนี่อาจจะเป็น จำไม่ได้เบิ่งหน้าร้อนอยู่จ้าร้อนแบบเฮือแตะเฮือแตนคือเดี๋ยวจ้ามื้อนี้นะ มื้อร้อนมื้อฮ้อนมื้อหนาวลมบางมื้อกับฝนตก นี่แหละจ้าอากาศ อากาศแปรปรวนช่วงนี้ โอ้แต่หามื้อนี้สุดยอดของบรรยากาศ สุดยอดของบรรยากาศเป็นใจอีหลีจ้านั่ง เย็นจ้า มานั่งมองนี้เย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำยกโปแถมกอยอู้อากาศแจ๋ว เราก็เดินทางมากับจักรยานคู่ใจเหมือนเดิมจ้า ปั่นและปั่นและถีบและถีบสบายจ้า เย้ ออกกำลังกายนำจ้า โอ้คักจ้ะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย วันหนึ่งพอกลางตอนกลางคืนมาเราก็นอนหลับสบายเนาะ นี่แหละจ้า ถีบจักรยานเลาะเบิ่งแดดจ้ะ แดดกระทบกับอันเบอร์ไม้จ้ะ แดดจ้ะ คัก ออกมารับแสงแดดกับสาวผู้ไทยเด้อผู้เลิกกันได้ จำกันได้ไหม หนึ่งสองสามจำกันได้บ่ มองเก่าที่เดิม แต่เวลานี้คนละเวลา <laughs> ที่สาวผู้ไทยเขาเบิ่งเป็ดจะเป็ดเป็ดเป็ดเขาจะอยู่ข้างหลังนั่น เป็ดเขาจะอยู่ข้างหลังหน้าหนาว เป็ดเขาจะอาศัยอยู่แถวนู่นนะจ๊ะ เป็ดเขาจะอาศัยพักผ่อนอยู่ตรงนี้ แต่เวลานี้ไม่รู้เป็ดไปไหน เขาไปได้ทั่วทีปทั่วแดน เขาก็บ่อยู่คือหม่องเก่าคือกันจ้า ยังจำได้บ่ ยังจำกันเนาะยังจำเป็ดค่ะเป็ด น้ำตื้นมากเลยนะเนี่ย น้ำไม่ได้ลึกนะ น้ำไม่ได้ลึกนะ มีแต่เคลมีแต่ขี้ขี้เลน อะไรเต็มเลยจ้ะนี่น้ำไม่ไม่ได้ลึกเลยน้ำตื้นๆคาโซะนี่ละจ้ะ แต่มีแต่ขี้ตุ่มหลาย ยังจำได้บ่ จำสาวผู้ไทยได้บ่